โอเค สวัสดีครับ <coughs> นิเคอิเช้านะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> นิเคอิเช้านะครับ ภีมได้เด่นบนเนี่ย89นะ89นะครับ89กัน7นะ กัน7ภีมให้น้ำหนักไปที่88 99ฟันยากมากเลยอ่ะ ฟันยากจริงไม่รู้ว่าจะเป็น8หรือจะเป็น9แต่ภีมว่า8นะ เนาะ ภีมให้น้ำหนักที่8บน8บนนะครับ ชุดต่อจะเป็น83 84 85นะครับ93 94 94 95นะครับกันที่7อันนี้บนอย่างเดียวนะ73 74 75นะครับอันนี้บนอย่างเดียวนะบนอย่างเดียวนะ ภีมฟัน8ใช่ไหมครับภีมเน้น8เนาะ ใส่ไปเลย8นะครับชุด8บนนะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วตัวที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้ ใส่ดอกจันนะครับ นะ ร้อยบนส่วนร้อยบนเนี่ยภีมให้เป็น0 1 2ให้น้ำหนักไปที่0กับ2นะครับ มาเป็นร้อยบนนะ ให้เป็นที่0นะครับร้อยบนเป็น0นะดอกก็จะเป็น083 084 084 085 093 093 094 095นะครับแล้วภีมบอกว่าภีมชอบตัวไหน ตัวที่ใส่ดอกจันเนาะ นะครับดูดีๆนะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บางทีลงปกถูกวันลงวันที่ผิดก็ด่าหมดโอ๊ยงงเหมือนกันสำหรับคนตาม ด่ามากๆก็ตามคนอื่นเนาะ หรือไม่ก็บล็อกตัวเองเอาไปหีดตัวเองออกไปจากช่องเลยก็ได้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ <laughs> ล้อเล่น แต่พูดจริงแหละ เอามาดูชุดวินกันชุดวินนะครับภีมได้7 8 9แล้วก็4 5 3เข้า2ตัวบนนะครับ โอเคนี่คืออีกวันนี้นะ ขอโชคดีครับบ๊ายบาย ถ้าไม่ชอบก็ไปช่องอื่นจ้ะ บ๊ายบายจ้า